สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนโหราศาสตร์กันในหัวข้อดวงชะตาผู้มีบุญวาสนาแต่ชาติก่อนนะคะ คน เราเนี่ยนะคะเวลาเราเกิดมาเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็แล้วแต่ว่าใครจะไปเกิดในตระกูลไหน หรืออยู่ในประเทศไหน แหล่งไหน ดินแดนไหนเนี่ยนะคะ ก็สุดแท้แต่กรรมนะคะ กรรมแล้วก็บุญ ที่แต่ละท่านได้สะสมมาในชาติปางก่อนนะคะ ก็จะส่งผลให้แต่ละคนไปเกิดในที่ต่างๆกัน เกิดเจอพ่อแม่ที่แตกต่างกัน พ่อแม่ที่มีศีลมีธรรม พ่อแม่ที่ ได้รับการเหมือนกับว่า ขัดเกลาได้ดีอย่างเงี้ย ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถจะเลือกเกิดได้เช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละท่านนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะมีกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ในการดูว่า คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ย ที่เขาสุขสบายที่เขาไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ยหรือมีปัญหาน้อยเนี่ยนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนี่ยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขามีบุญมาก่อน เขาทำอะไรมาหรือเอ่อเขาสะสม บุญอย่างไรที่จะทำให้มาเกิดแบบนี้เนี่ยนะคะ กฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์ในการดู เขาดูจากดวงดาวนะคะ ที่ไปอยู่ในตำแหน่งต่างๆแค่นั้น แต่ไม่ได้ว่าจะบอกได้ว่าเขาทำบุญอะไรมาอย่างนี้นะคะ แต่เขาจะชี้ให้บอกว่าถ้าบุคคลคนนั้นมีตำแหน่งดวงดาวอยู่ตำแหน่งนี้นี้นี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่มีบุญมาก่อน เพราะฉะนั้นในชาติปัจจุบันการดำรงชีวิตก็อาจจะดีกว่าคนอื่นหน่อย สุขสบายกว่าคนอื่นหน่อย หรือ อ่าปัญหาอุปสรรคในชีวิตจะลดลงนะคะ จะน้อยลงหรือว่าแก้ไขปัญหาได้จบสิ้นได้ไวนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มฟังกันดีกว่าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็คือคนลัคนาราศีเมษ ราศีพฤษ และก็ราศีเมถุน นะคะ เรามาฟังกันเลยนะคะ อ่า คนลัคนาราศีเมษเนี่ย เขาบอกว่าบุคคลใดก็ตามนะคะ ที่มีดาวจันทร์กุมลัคนา หรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่แปด แก่ลัคนา ก็คืออยู่ในเรือนสหัชชะ เรือนพันธุ เรือนปุตตะ และก็เรือนกัมมะแก่ลัคนาเนี่ยนะคะ บุคคลคนนั้นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนา มีบารมี มีบริวารเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มี เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงอะ มีความสุขด้วยนะคะ อันนี้สำหรับดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่กล่าวมา คือมีกุมลักษ์ อยู่ในสหัชชะ พันธุปุตตะ แล้วก็กัมมะนั่นเอง ถ้าดาวจันทร์กุมลัคนาเนี่ยนะคะอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ยังบ่งบอกได้ว่าเป็นบุคคลที่ใฝ่ไปในทางบุญกุศล ชอบฟังธรรมชอบทำบุญทำทานด้วยนะคะสำหรับดาวจันทร์กุมลัคในคนลัคนาราศีเมษนี่ด้วยนะคะทีนี้ถ้ามีดาวอังคารกับดาวอาทิตย์นะคะไม่ว่าจะเป็นอังคารดวงเดียวหรือว่าอาทิตย์ดวงเดียวเนี่ยนะคะเขาบอกว่าบุคคลคนนั้น จะเป็นคนที่ มีบุญวาสนาเช่นกัน นะคะมีบุญวาสนาเช่นกัน แล้วก็เป็นดวงชะตาที่เหมือนกับว่ามีบารมี นะคะ มี มีเขาเรียกว่ามียังไงอะร่ำรวย มีคนแบบเกรงอกเกรงใจนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นดาวอาทิตย์ที่กุมลักษ์ก็จะเป็นดาวมหาอุดนั่นเองนะคะส่วนดาวอังคารที่กุมลักษ์ก็ได้เกณฑ์ดาวเกษตรนั่นเองก็ส่งผลให้มีบุญวาสนา เยอะแน่นอนนะคะแล้วก็มีเหมือนกับว่าหลักฐานหรือว่าฐานะมั่นคงนั่นเองนะคะบางคนก็มียศถาบรรดาศักดิ์ไปด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเจ้าชู้หน่อยนะคะดาวอาทิตย์กุมลักษ์ก็จะเป็นคนที่มีกามคุณรุนแรงด้วยนะคะก็อาจจะมีลูกมีเมียเยอะอย่างเงี้ยนะคะอันนี้สำหรับคนที่มีดาวอาทิตย์กุมลัคนาในราศีเมษด้วยนะคะส่วนอังคารเนี่ยนะคะกุมลัคนาเนี่ยก็จะเพิ่มเติมก็คือเป็นคนที่วาจาอาจจะเราะร้ายหน่อยนะคะ อ่าแล้วก็ เขาเรียกว่าตาไม่ค่อยดีนะคะคือสายตาอาจจะตาฝ้าตาฟางหรือตามีปัญหาได้นะคะสำหรับอังคารกุมลักษ์ในคนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นคนที่มี บริวารเยอะมีบารมีเยอะนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็สำหรับอังคารกุมลัคนาราศีเมษ ส่วนดาวพฤหัสนะคะพฤหัสกุมลัคนาเนี่ยของคนลัคนาราศีเมษเนี่ย เขาบอกว่าจะเป็นคนที่มีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาด เป็นคนใจบุญใจกุศลชอบทำบุญทำทานเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่มีบารมีมากเช่นกันนะคะ สำหรับอังคารกุมลัคนาในราศีราศีเมษนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นบุคคลที่อายุยืนด้วยนะคะตามตำรานะคะส่วนสุดท้ายดาวราหูค่ะ ดาวราหูที่กุมลัคนา ของคนลัคนาราศีเมษเนี่ยเขาบอกว่าจิตใจนี่อาจจะ บางทีก็ โหดได้นะคะโหดเหี้ยมได้นะคะแต่ว่าเป็นชะตาที่ เขาเรียกว่าชะตานักรบชะตาชาติทหารนะคะเป็นคนที่บางทีใช้วาจารุนแรงแต่เป็นคนที่มีสติปัญญาดีแล้วก็มี ฐานะมีทรัพย์สมบัติมากนะคะเห็นไหมคะว่ามีดาวราหูเนี่ยนะคะที่ ถึงแม้จะเป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างจะดี มีบุญวาสนาแต่ก็มีข้อเสียอยู่นะคะ คือด้วยความใจร้อน ด้วยความบุ่มบาม อ่า ก็เลยบางทีก็พูดจาก็ไม่ค่อยเรียบร้อย พูดจาอาจจะหยาบคายได้นะคะ แล้วก็ทำอะไรก็จะทำอะไรแบบไม่รอบคอบ อาจจะสร้างความเสียหายให้กับตัวเองได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ยังเป็นดวงชะตาที่ มี อ่า เขาเรียกว่ามีทรัพย์สิน มีทรัพย์สมบัติเยอะอยู่นะคะ แล้วก็มีสติปัญญาดีอยู่นะคะ สำหรับราหูกุมลัคนาในราศีเมษนะคะ ต่อไปนะคะ บุคคลที่ลัคนาอยู่ราศีพฤษเนี่ย ถ้ามีบุญวาสนาแต่ชาติก่อนมาเนี่ยนะคะ เขาจะมีดวงชะตาอย่างไร กฎเกณฑ์ก็มีคือ เป็นบุคคลที่มีดาวจันทร์กุมลัคนาราศีพฤษเนี่ยนะคะ จันทร์กุมลัคในราศีนี้ก็ได้ตำแหน่งนะคะ ก็เหมือนว่าพอมีตำแหน่งเนี่ย มันก็จะส่งผลส่งอิทธิพลให้กับเจ้าชะตาแน่นอน หรือดาวจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งที่ สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่สิบ ก็คืออยู่ในเรือนสหัชชะ เรือนพันธุ เรือนปุตตะ และก็เรือนกัมมะ นะคะ เจ้าชะตาเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ มีอำนาจวาสนา ร่ำรวยนะคะ มีเงินมีทอง แต่มีลูกเมียเยอะนะคะ มีความสุขดีนะคะ จันทร์ที่กุมลักษ์เนี่ย จะเป็นคนที่ใฝ่ทางทางบุญนะคะ ชอบทำบุญทำทาน ชอบฟังธรรมได้ด้วยนะคะ ส่วนดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารที่กุมลัคนา ของคนลัคนาราศีพฤษเนี่ย จะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่ บางทีก็โลภมากหน่อยนะคะ แต่จะเป็นคนที่มี กำลังวังชาดี คือมี ร่างกายที่เข้มแข็ง แข็งแรง แล้วก็เป็นคนที่ เจรจา หรือพูดจาที่อาจจะใช้วาจาที่ห้วนห้วน วาจาที่ไม่เพราะ หรือบางทีก็พูดจาไม่ค่อยดีด้วยนะคะ เวลาโกรธ เวลาโมโหเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีบารมีเยอะเช่นกัน สำหรับอังคารกุมลัคนาราศีพฤษนะคะ ส่วนดาวพุธนะคะ ดาวพุธที่กุมลัคนาของคนลัคนาราศีพฤษก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่พูดจาดีไพเราะนะคะ เป็นคนที่มีความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองได้ดี มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดดี เป็นใหญ่เป็นโตได้นะคะ อ่า แล้วก็เหมือนเป็น อ่า เขาเรียกว่าไง เป็นผู้ทรงความรู้นะคะ สำหรับดาวพุธกุมลัคนาในราศีพฤษนะคะ ดาวพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสที่กุมลัคนาในราศีพฤษก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีสติปัญญาดี เป็นคนใฝ่ทางบุญ ทางกุศลนะคะ เป็นคนที่มีบารมี นะคะ แล้วก็ เป็นเหมือนบัณฑิต นะคะแล้วก็มีอายุยืนด้วยนะคะสำหรับพฤหัสกุมลัคนาในราศีพฤษ ดาวศุกร์ค่ะดาวศุกร์ที่กุมลัคนาของคนราศีพฤษก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนดีมีศีลธรรม เป็นคนที่ มียศถาบรรดาศักดิ์ เป็นคนที่ มีความเจริญมีความร่ำรวยอยู่นะคะเพราะว่าศุกร์ก็ได้ตำแหน่งนั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะคนที่มีดาวเสาร์กุมลัคนาราศีพฤษเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นดาวที่ส่งผลให้ เจ้าชะตาเนี่ยแคล้วคลาดเพราะว่าเป็นดวงชะตาคุ้มโทษเลยนะคะเป็นดวงชะตาคุ้มโทษ ถึงแม้ดาวอื่นเสีย ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อดวงชะตาเท่าไหร่นะคะเป็นดวงชะตาที่ ที่เข้มแข็ง ไม่ไม่ค่อยส่งผลเสียต่อเจ้าชะตานะคะสำหรับลัคนาราศีพฤษและมีดาวเสาร์กุมลัคนะคะ ต่อไปนะคะลัคนาราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะ คนที่ จะบ่งบอกได้ว่าเป็นคนที่มีดวงชะตามีบุญวาสนาแต่ปางก่อนมาเนี่ยนะคะเขามีกฎเกณฑ์ดูง่ายๆเลยอันนี้มีกฎเกณฑ์ไม่เยอะนะคะ คือมีดาวจันทร์กุมลัคนา หรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่สามที่หกที่แปดที่สิบเอ็ดก็คืออยู่ในตำแหน่ง ที่ในเรือนสหัชชะเรือนอริเรือนมรณะและก็เรือนลาภะนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่มีดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งเนี้ย กุมลักษณ์หรือว่าเรือนที่สาม หก แปด สิบเอ็ดแก่ลัคนาเนี่ยนะคะผู้นั้นจะเป็นเศรษฐีค่ะร่ำรวยมีเงินมีทองเยอะมีลูกเมียบริวารเยอะเนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะมียศถาบรรดาศักดิ์ด้วยนะคะก็คือการมีฐานะมั่นคงมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนั่นเองนะคะ ส่วนกฎเกณฑ์ ข้อสุดท้ายก็คือถ้ามีดาวศุกร์กุมลัคนาของคนลัคนาราศีเมถุนนั้นจะเป็นดวงชะตาคุ้มโทษค่ะก็คือดาวดวงอื่นที่เสียไม่สามารถทำอะไรได้นะคะคุณก็จะแคล้วคลาดจะปลอดภัย จะ อุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาก็จะแก้ไขได้ไวนะคะเป็นดวงชะตาที่ ปลอดภัยนะคะ ปราศจากการตกต่ำนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่รอดปลอดภัยได้ก็ดีนะคะสำหรับคนที่มีดาวศุกร์กุมลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์ที่ทางโหราศาสตร์นะคะหรือทางโหราศาสตร์ไทยนะคะหรือว่าอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะคะเขาก็ได้เรียบเรียงกฎเกณฑ์ต่างๆเอามาเป็นตำรับตำรา เป็นบทความให้ทุกท่านได้อ่านได้ฟังกันนะคะได้เรียนรู้กันนะคะก็เอามาฟังกันเพลินๆแล้วก็ลองดูซิว่าในดวงชะตาเรามีแบบนั้นหรือเปล่านะคะถ้ามีก็ถือว่าเราโชคดีแล้วเราเป็นคนที่มีบุญวาสนามาแต่ก่อนแล้วคืออย่างไรดวงชะตาเราก็ไม่น่าจะเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ฟังไว้เพลินๆนะคะสำหรับวันนี้วิดีโอคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะก็ติดตามคน คนที่มีดวงชะตามีบุญวาสนาแต่ชาติก่อนเนี่ยนะคะในราศีอื่นในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ